จัดโปรโมชั่นเอาใจคุณลูกค้านะครับต้อนรับวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับราคาเราตั้งอยู่ที่ และนี่คือเจ้า Mazda 2 Sky Activ 1.3 นะครับผมบอกเลยว่าโอ้โห สวยจัดนะสภาพนางฟ้านะครับบอกเลยว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับมีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับนี่ฮะด้านข้างตัวนี้นะครับเป็นสปอร์ตแบบแฮชแบ็กนะครับผมด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับผมสีนี้หายากมากและขายดีที่สุดนะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผมตัวนี้นะมาพร้อมกระจังหน้าแบบเหลี่ยมนะผมโลโก้ Mazda นะตัวนี้เพิ่มความหรูหราเข้าไปนะครับคือมองแค่มองนี่ก็รู้แล้วว่ามันหรูมากนะครับแบรนด์ Mazda เนี่ยไม่เคยผิดหวังอยู่แล้วนะครับใครที่ชอบแบรนด์ Mazda เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรถที่หรูอยู่แล้วนะครับผมด้านข้างตัวนี้เป็นล้อแม็กคู่ตัวนะครับผมล้อแม็กคู่ตัวนะครับแม็กคู่ตัวมาพร้อมกับยางปีใหม่ๆใช้งานไปยาวๆนะผมคันนี้นะโอ้โห รถสวยเดิมกริบนะครับผมบอกไว้เลยว่าใครหาไว้ใช้อยู่สภาพนางฟ้าอย่างนี้ต้องรีบจัดแล้วนะครับด้านข้างตัวนี้นะครับก็สวยงามนะครับก็ขนาดกระทัดรัดนะครับเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถกึ่งสไตล์SUV ไว้ใช้งานนะครับผมตัวนี้ด้านข้างก็ติดฟิล์มกรองแสงนะครับแบบ 40-60% นะครับด้านข้างติดกันสาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหสวยมากนะครับด้านบนนะครับผมก็มีนี่เลย shark fin นะครับผมเป็นเสาวิทยุนะครับแบบครีบปลาฉลามด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถนะครับว่าจะหล่อเหลาขนาดไหนนะครับไปชมกันเลย สำหรับด้านท้ายรถนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันให้อารมณ์ที่สปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากๆนะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับก็สามารถเปิดท้ายได้นะครับผมนี่ เปิดท้ายได้นะครับสามารถนำสัมภาระนะครับมาใส่ด้านหลังรถได้นะครับเบาะตัวนี้ก็สามารถพับได้นะครับ พับเรียบได้เลยนะครับ นี่ครับกดเบาะพับได้เลยนะครับผมใครที่ต้องการขนสัมภาระนะครับผมก็สามารถนำสัมภาระใส่ได้ด้วยนะครับเป็นรถเก๋งนะครับกึ่งสไตล์ รถ ใช้งานนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมนะ ด้านท้ายก็สวยงามนะครับมีคำว่า Mazda 2 นะครับโลโก้ Mazda นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Sky Activ นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กระยะถอยให้อีก2จุดนะครับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับต้องคันนี้แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับว่าจะหรูหราขนาดไหนนะครับไป สำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะครับต้องบอกเลยว่ามันหรูหรามากๆนะครับหรูหราจริงๆนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าโอ้โห สวยหรูหราออปชั่นมาครบนะครับด้านในนี่ก็เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าตัวนี้คู่ตัวเลยนะครับมีพรม มีพื้นรองมียางรองเท้านะครับตรงรุ่นเลยนะครับตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับนี่เลยนะครับคอนโซลนะครับขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ออปชันนี่คือครบเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นกุญแจแบบKOS นะครับกุญแจ keyless นะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบแบบ Push start นะครับสามารถสตาร์ทรถเพียงปุ่มสัมผัสนะฮะนี่ฮะโหดูออปชันนี่เป็นยังไง เห็นตรงนี้ขึ้นมาไหมตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้นะฮะจะเป็นไมค์นะผมเป็นไมค์ เป็นเลขไมล์ตรงกระจกนี่นะครับ จะสะท้อนให้เราดูได้นะผม ตัวนี้มีจอด้วยนะฮะ มีจอแบบทัชสกรีนนะผมตัวนี้สามารถปรับนะ ปรับลูกเล่นนะผมตรงนี้ได้เลยนะครับที่จอนะผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับได้เลยนะผมตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะเป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับมีหน้าจอทัชสกรีนนะแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ multifunction พวงมาลัยนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงปรับโหมดหาคลื่นได้เลยนะครับผมและที่สำคัญเลยคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับผมน้อยมากๆนะครับรถร้านเราเนี่ยมีแต่ไมล์น้อยๆนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งเพียง 45,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมไมล์จริงไมล์แท้ไม่มีการกรองมาอย่างแน่นอนนะผมบอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์แล้วก็โปรโมชั่นกันครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ Skyactiv นะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้ก็บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันให้อัตราเร่งที่ดีนะครับผมเดินทางไกลก็สบายเดินใกล้ๆก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมบอกเลยว่าขับขี่ได้ทุกรูปแบบนะครับผมไม่ว่าคุณลูกค้าจะไปเดินทางไกลหรือว่าเดินทางใกล้เนี่ยตัวนี้ประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญคือคันนี้เนี่ยรถเดิมๆสวยๆเลยนะครับไม่มีขยับเลยนะครับน็อตเดิมๆนะครับผมเครื่องยนต์ไม่มีหยดไม่เยิ้มนะครับใครที่ได้ไปนี่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคาโปรโมชั่นกันครับว่าคันนี้จะราคาเท่าไหร่ สำหรับเจ้า Mazda 2 Skyactiv 1.3 Sport High Connect คันนี้นะครับบอกเลยว่าราคาเนี่ยพิเศษสุดๆนะครับผมจัดโปรโมชั่นเอาใจคุณลูกค้านะครับต้อนรับวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับราคาเราตั้งอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมรับไปเลยนะครับผมราคาสุดพิเศษนะครับเพียง 379,000 บาทนะครับบอกเลยว่าราคานี้ มีแค่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับได้รถ ออปชั่นเต็มๆไปใช้รถสวยๆเดิมๆนะครับสภาพนางฟ้าอย่างนี้นะครับในราคาที่ถูกประหยัดมากๆนะครับ 379,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะครับผมผ่อนสบายๆนะครับเพียงประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปตรงนี้ก็ได้นะครับผมเรามีทีมงานที่ปรึกษาการขายนะครับไว้คอยบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมคลิปหน้าเจอคันไหนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ